ก็อยากรวมทำบุญตลอดไปจบ
ทำบุญต่อไป ต่อไป
เรื่องการทำบุญ
ทำบุญ 77
27เหมือนกัน
79
ไม่ได้ลืมมาจากปัตตานี
มาจากนอกอะมาจากปัตตานีจะ
นี่
แต่แรก 16 17เนาะ
บอกไม่ถูก
ปี ประมาณสองครั้ง
จ้าเลยปีแล้ว
ไม่
เอ้ยไม่
สองครั้งรู้สึกว่าจะสองครั้งตอนที่บวชกัน
ปีได้ สองครั้งนี้อันนี้แล้วนะ
แล้วมันเน้นบวชบัดเวลาเลยก็ออกเดินแต่หลังจากนั้นก็คือไม่คือ
ผ่านมาเลยก่อนครั้ง
แต่พระบิณฑบาตนั่นนะทุกวัน
แต่ว่าจำไม่ได้แล้วครั้งแรกว่าปีปวดหัวตรงไหน
ใจ
ใจค่ะ
อิ่มบุญเลย
อิ่มบุญ
เมื่อว่าทางธรรมนินพรหม ยุ่งกับพรหม
คิดว่าพ่อรู้ก็แรกขึ้นนี่บายใจนี่ขึ้นทำของได้แรกดู
ชุมชนบ้านบาลาค่ะ วันนี้ได้ทำบุญกันอิ่มอกอิ่มใจพอได้ใช้บาตรกันแต่ว่าทุกกายสบายใจค่ะ มีความสุขค่ะ อยากให้มีมาบ่อยๆค่ะ
คืออยากให้ ตัวเล็กได้เห็นการวัฒนธรรมของพุทธครับ ว่าการสืบสานในการบิณฑบาตในการ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แบบนี้ทำบุญเป็นลักษณะยังไงก็ได้เห็น
อ่า ขวัญ ลูกเดินมาเลยค่ะถอยให้คนอื่นบ้าง ถอยไปอีกถอยไปอีก
ความจงรักษาท่าน สัพพะพุทธานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวงสัพพะธัมมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวง สัพพะพุทธานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวงสัพพะธัมมาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวงสัทธาโสติภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลาย จงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ